วันนี้เราจะมาปูพรมกันนะครับของ Corolla Cross นะครับPremium Safety กันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ลักษณะนะครับผมได้ซื้อพรมมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรมที่ผมซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะปูกันยังไง ปูพรมนั้นนี้นะครับเอาดูอันดับแรกเลยนะครับถ่ายได้เลยนะครับ อันนี้ นะครับก็เป็นปูลักษณะของ ปูด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสีพื้นเป็นสีดำนะครับ และก็มีการ เย็บด้วย รอยอันนี้นะครับสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะมีอีก2ชิ้นนะครับสำหรับที่ จะติดตั้ง ด้านหลังเบาะนั่งนะครับ ด้านหลังนี้นะครับอีก2ชุดก็คือ 60-40 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็ติดตั้งได้เลยนะครับด้วยตัวเองครับ นะฮะ ต้องวาง ให้ตรงนะครับ อันนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นต่อไป นะครับ ก็ชิ้นต่อไปก็วางแนวนอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางตามแนว นะครับ เราอาจจะ เริ่มต้นจากฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ให้ตรงกับแนวที่ วางไว้นะครับ อันนี้ก็แล้วก็ปิด เข้าไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น พรมด้านข้างคนขับนะครับ อันนี้ที่ผมปูไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีคล้ายๆว่าเป็นล็อกนะครับ อยู่2จุดตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นพรมที่ผมซื้อมาเองนะครับ เป็นพรมนะครับหรูรถหรูนะครับ อันนี้ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้เราก็สามารถที่จะจัดได้นะครับ ให้ได้ไปข้างหลังประมาณนี้นะครับ ก็จะดูสวยงามนะฮะ โอเค ฝั่งนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนนั่งข้างนะครับ ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรม ฝั่งคนนั่งข้างนะครับ อันนี้ก็วิธีการติดตั้งนะครับ ก็อันนี้จะปีล็อกเหมือนกันนะครับก็เสียบเข้าไป ฝั่งนี้ครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ก็พับเข้าไปข้างในครับ นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับสำหรับใส่มือถือนะครับด้านข้าง นะครับแล้วก็กดลงไปนะครับกดลงไปนะครับส่วนอันนี้ก็พาดมาด้านหลังครับ ครับก็จบไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้นะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปูพรมนะครับคนนั่งด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมใส่เข้าไปนะครับก็คือลักษณะก็ต้องดันเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็อาจจะมีแถบนะครับสำหรับติดประกับนะครับก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับอันนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เข้ารูปดีนะครับ เข้ารูปเข้ารอยดีนะครับแล้วก็ พรมก็นุ่มนะครับอันนี้นะครับเราก็กด ตรงนี้แน่นๆเข้าไปนะครับก็จะดูสวยงาม นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับก็คือลักษณะวิธีการติดตั้งพรมนะครับสำหรับ Toyota Corolla Cross นะครับ Premium Safety นะครับที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็ดูดีนะครับก็ดูสวยหรูดีนะครับก็ที่เหลือก็คือการดูแลบำรุงรักษานะครับ ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดี